ให้ว่างานติดเนี้ยมา
คุณแม่คุณอีแม่โทรหาหาแก้วอยู่ดิเราบ่ได้ทักมา
สารวนทำงาน
แม่น่ะดิบ่ทัก
แดงแดง
ปล่อยเป็นแม่
ไปโทษเด้อค่ะ
ปา
พอดีออกไอ้เลขออกแล้วคิดคิดคิดฮอดอาจารย์พอดีจะเป็นรับสิถือหลายเนาะตาว่าซั่น
ลูกคิดว่าเราจะติดไรนี่พออะไร
แม่นคิดพ่อเล่าเลย
เราแห้งมือหนักนี่เนาะโอ้ยได้ได้หลายแต่เดียว
ซื้อ
เขาทำงานเอานิดเขาทำงานเอานิด
สอง
ห้องไผ่นี่ใบนี้ห้องไผ่นี่ไหนฮะสองเจ็ดหกของไผ่
ของผม
ของผมของผมอีพี่
ของ
ของผมอีพี่
นี่เรา
แม่ของอีแม่ของอีแม่โอ้ยยาย
เอามา
แม่แม่พี่พี่จะพาไปตรวจ
ซื้ออยู่ครับเดี๋ยว
ของอีแม่ตัวใต้
ถือกันน่ะ
แม่
เออสองเจ็ดหกนะ
ถือสองใบบ่
เดี๋ยวนี้ตรวจได้แล้วเบิด ถือได้ท้ายสามตัวดิ
เราไปซื้อเพราะว่าผู้ป่วย
สองเจ็ดหกสองเจ็ดหก
เก็บหกถือใบหนึงมันบ่
สองเจ็ดหก
ได้ได้สี่หมื่นเยอะ
ได้
ลอตเตอรี่
ลง
เชียร์ขโมยเลยไปแล้ว
นี่นะคะรุ่นหวยอยู่บ้านอยู่วัดบุรพารามถือเลขท้ายสองตัวค่ะสองเจ็ดหกค่ะ
มีแต่เงินวุฒ
สองเจ็ดหกค่ะ
กูดีใจแล้วแม่กูถึง
ยักยักบาทเมื่อเช้านี่เธอไปแม่เสียเลขให้เธอบอกแม่เอาน้ำแม่
สองเจ็ดหกถูกอีกแล้วค่ะ
ย่างเขามาหนีอยู่ว่ามัน
ยักบาท
บ้านนี่บ่ เห็นย่างเขามาหนีบ้าน
ยังว่ากันได้แล้วที่หนึ่งเสียเฮียเดี๋ยวปูนนี่กันได้ที่หนึ่งน่ะยักบาท
พูดมาดินี่เอามันใกล้มาถึงแล้วเร็ว
ยักบาท
ห้าเจ็ดเก้าแม่เบิ่งดู
เหยียบ
มันที่หนึ่ง
ว้าหัวถือกคุณน่ะเอ้ยแม่เก็บถือว่าที่น้องหาจิเก้าเลย
ได้ที่มันเสียเฮียในปูอันอุเทน
ว้าวหัวตายเลยหัวโดดเต่ามัน
ซื้อตัวใดล่ะ
ถือเลขให้ถือเลขให้สามตัวสองใบ
นี่แม่ยึดตัวใดยึดตัวใด
เทียบข้างหน้านี่
ยึดตัวข้างหน้า
เสียเสียไปบอกสร้างไปแล้ว
มันคือว่าเนาะมันหกตัวยังนั่น
เอา
หกตัวพี่
ยายรัดสองเพื่อนไปยายรัดเลขหลายอยู่นะคะ
ไม่ได้บอกว่า
พ่อบอก
ของไผ่นี่
เอาไปบอกคุณเศร้านี่
ของไผ่
เขียนเอาให้
โอ้
ยายรัด
ยายรัดใจแล้วมันไง
หกตัวเต้นแท้เต้นแท้คุณให้คือร้อยบ่บ่กลับลูกสาวส่งเงินมาให้เมียวเนาะโอ้ย
เอาไปยังได้กับเขายังเงี้ยนแม่ได้เลขไปแม่ก็เขียน
ให้ถือให้ได้แค่ไหนแน่เลยนะนี่นะ
เอาบอกรายงาน
แมน
ถือหมดทุกคนได้ผู้หลายทุกคน
สี่หมื่นแม่
แม่นี่เขาไปซื้อที่ได้
เก็บแสน ลูกสาวได้แสนหนึ่ง
ครับ
ครอบครัวเพิ่นทั้งหมดเก็บแสนเก็บแสน
ได้มอมได้ได้
แม่นี่
มอมแฟน
แม่นี่ได้หกหมื่นพ่อ
บนไม่อยู่ บ่ได้ก็สร้างให้น้องได้ให้แม่ครอบครัวได้เรียก
มีมูอยู่ดอกสันมีมูอยู่
ผมก็บ่ได้คือกันแล้วก็
มีมูอยู่มีมูอยู่ซั่นน่ะ
นั่นเดี๋ยวผู้นั้น
นี่นี่พ่อแต่เจ้าซื้อตัวนี้
กับบ่ถือ
นี่ฮะกูบ่ถึงว่า
เข้า
ไอ้ไอ้สอพระโชคค่ะบ่ถือ
โอ้แม่ได้บ่
ได้อยู่
ได้หลายปานใดครับ
ไอ้ซื้อในเว็บยี่สิบบาท เลขสามตัวซื้อยี่สิบบาท อันเลขสองตัวได้อันได้ร้อยบาทค่ะ
พิจารณาเด้อเด้อเด้อ
ถึงหลายปานใด
โอ้ยบ่ถือครับบ่ถือบ่ถือบ่ได้ซื้อเลย
ผมมาถ่ายทอดสดอยู่นี่ตอนสิบ สิบเอ็ดโมง
จะยังได้รับกับมีโอกาสเบิ่ง
แต่ว่าก็ว่ามีผู้เบิ่งหรือว่าคิดว่าแต่ว่าคนกับเบิ่งหลายอยู่ประมาณ สองพัน กว่า สองพันหก
กำลังสารวนทำงานอยู่งานหลายครับงานนี้
มาสายโพดมื้อเช้านี่ แสดงว่า
ลูกกับห้นอยู่นั่นมาเนี่ยนั่นมา
พูดจะเราเศร้าว่าบ่ว่าจะเคลียร์
ก็จะแม่นบ่พากันโทษดิ กลับชงคลิป
ส่งปานนั้นไปให้เรา
แต่ว่า
ได้จังไง
หน้านี่เราส่งไปส่งไปตัวตุง
ต้องแล้วบาทนี้ครับ
น้องสาว
ต้อง
ใจมันยังอย่าพอมันหลาย
พอนี่แม่
อัดมันหลาย
ก่อนมาแต่
จะมัน
ว้ายให้ตำรวจมาลมทางโค้งน่ะก็ผิดมากจนย่ายวัดจนย่ายวัดบอกว่าแก้วไม่ค่อยไปเด้อแก้วเอ้ยมันหลอก
แม่ยูทูบก็คือกัน
รุ่นข้างนี้รุ่นจะน้ำตา
มันดีใจ
น้ำตาไหลหมดไปไหนกัน
เรียกว่าขาหมูอาหมูอามายังดีใจว่าเออยังมาถิ่ม
ดีใจแล้วล่ะ
บ่
ขอให้ว่า
ครับดีใจน้องพี่น้องน้องผู้เพิ่นโชคดีคือเก่า ดีใจน้องพระอาจารย์เราครับพี่น้องครับ
ไปตลาดไม่เพกาถามหมูจ้าคนเลี้ยงเลี้ยงมาถาม
โอ้น้องเน่ามันมองเห็นเลยน้องพอ
เบิ่งชมหน้าคนโชคดีเด้อค่ะพี่น้องอ่ะยิ้มหน่อยค่ะ ทักทายหน่อยค่ะ
โอ้ยนี่เราทำสวงมาสิบโล
เป่าว่าเป่าว่า
คนเฝ้าวัดเฝ้าว่า เอาได้กันทั่วนาค่ะผู้ละสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นครอบครัวนี่ได้บ่แม่นสองแสนพุ่นบ่เนี่ย
โอ้ยรวยแล้วว่าที่หนึ่งนะ
พ่อปูหลายๆขอบคุณพ่อปูหลายๆทั้งพ่อปู
โอ้ยรวยแล้วว่าที่หนึ่งรวยรวยแล้วว่าที่หนึ่ง
ลากาพ่อปู
ที่แต่ปลาขาวเนาะเกือบเนาะ
ลุยรางวัลที่หนึ่งค่ะนี่ เบิ่งซอยแน่พี่น้อง เบิ่งซอย
ขอบคุณปูนาคพร้อมเด้อเจ้าค่ะเด้อ
ค่ะ
เนี่ย
พอทำไม
ปูหนักเด้อจ้าเด้อ
บ่จ้าคนไทยถอด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณปูนาคค่ะ ที่มาซอย
ไอ้เนี่ย
ไอ้น้อ
แต่เมื่อนั้นมาเห็นต้องดีใจว่าเรามา
เอาสายใบที่ถือก็มานี่แม่
ถือแก็บถือแก็บถือ
โอ้เก็บเถือกบ่
บ่อันนั้นได้อยู่
สามตัวแม่รัก
แม่ถือ
เป็นน้องแก้วก่อน
อันนี้เรียกว่าบินมิตรทรงเอา
ที่หนึ่งเนี่ยว่าเจ็บคอยว่าตายก็เจ้าบอกพอดีใจ
ผู้ที่โซกไป
นี่แหละครับ
จ้าละละ
ที่กับพ่อเฮ็ด
อะไรก็ถึงหา
แมน
ป้า
เอาให้เห็นหน้ารถเถอะโชคแล้วเฮา
คันแม่ถือแล้วว่าหนึ่ง
ลบลงจากนั้นแม่
อันไม่เป็นไร
โอ้บ่เป็นหยัง
ไม่เป็นไรอันไม่เป็นไร อันจะมาฟ้อนบ่จ้าจะมาฟ้อนบ่
ให้ตลอดเอาละ
เดี๋ยวจะโทรบอกเดี๋ยวจะโทรบอก
โอ้เดี๋ยวที่บังเอาดอก
จ้าให้ให้ได้เงินซะก่อนให้ได้มาทำบุญน้ำพระอาจารย์
เออเลขท้ายสามตกกับถือสองเจ็ดหก
เอาเอาเอาทายเอาเนี่ยจะแม่นโชคดีอยู่กองอยู่นี่คักซะเด้อ
บอกแล้ว
แต่มารางวัลที่หนึ่งก็เกียบเถือกอันนี้เลขท้ายสามตัวเด้อค่ะ
ผู้ที่ผู้นี้ผู้ถือเอาถือ
โอ้โอ้ถือถือ
แล้วเสื้อนี่ล่ะคนไปเราได้กินเนื้อ
นี่เด้อค่ะสองเจ็ดหกย้ายลัดโชคอีกแล้วถือเลขท้ายสามตัวอีกแล้วเจ้า โอ้ยจะแม่นถือซ้ำถือซ้อนเถอะเนาะคือโชคเถอะเนาะเอาเอาเอาดีใจน้ำเด้อค่ะ
สามตัวรถนะ
อันพ่อใหญ่ในหัวยายรันแพงซื้อร้อยคูณร้อยเล่าบ่อันเล่าบ่ไปไสมาไสซื้อเลขสามตัวซื้อๆนี่ของเรา
ว่าสิส่งไปให้แต่เศร้า
เออไอแม่สั่งแล้วแม่สั่งแล้วแม่สั่งมาแล้วไปตอง
เบิ่งเลยครับเปล่าไปงาน
เห็นก็เกี่ยวมอไซค์หนึ่งสี่
เฮ็ดเก้าแล้วเฮ็ดมากออกมาแล้วเริ่มแล้วดีใจเพราะว่า
เฮ็ดอยู่ล่ะเฮ็ดอยู่นะนี่เออเดี๋ยวสิโทรเอิ้นมาช่วยกันเด้อล่ะเด้อ
ถือหน้าท่านนั่นแหละหกหมื่นแล้ว
แต่เศร้าคือกัน
มาล่ำน้ำกันพร้อม
โอ้ยสิได้ล่ำนี่บัดนี้นั่งล่ำนี่นี่
หาเจ็บเก่า
จ้าแม่นค่ะแม่น
มึงแน่เสียดรางวัลที่หนึ่งค่ะ
แม่เอิ้น
รุ่นอยู่ไอ้รุ่นอยู่วัดนี่เด้อค่ะ
อันเล่ากับว่าเราบ่มีเงินแม่เอิ้นเราก็มาเมื่อคืนนี่
เอฟซีสิมีโทร
แม่ก็รู้ทุกอย่างจะ
คิดว่าเพิ่นสิซื้อท่านอยู่ดอกประมาณห้าโมงกว่าแม่นบ่ตา
แม่ใหญ่นี่
จ้าคันเพิ่นโชคดีนี่
ตัดสายทิ้งนี่เนี่ย
น้องเอิร์ธว่า อันตาไปเอาเลขกับยายยายมาแล้วยายมีเลข
คนเขาเบิ่ง
อันนี้มาบอกเขาบอกไทยน้องวัน
แม่น
มาพร้อมตี
ว่าดีใจ
เออแบบพอจะถามอย่างอีกเนี้ยมึงถามผมว่า
มันก็มีสุขีบเนาะแต่ว่ามันมันบ่ตรงปานนี้
ดีใจ น้ำเพิ่นที่ว่าพ่อใหญ่ศิลป์เราก็เป็นคนเฮ็ดบุญ
ไทยก็สิตัดเอาดอกมันเลยเป็นตะตัด
โอ้ยแม่บ่มีเงินงบจ้าง
เด็กแล้วเขา
ไปถอนได้บัญชีว่าจนหมดแม่
เราบ่ให้
แปดร้อย
อันคนย่านคนอื่นมา
เอ
ย่านคนอื่นมา
จะอ่อนแล้ว
มันเป็นงวดมันเป็นงวดลอย
เพราะว่าบอกมาเลยว่า
เดี๋ยว อันงามอันนั้นเพิ่นบ่ให้
ดีใจดีใจ
เอานี่จุดินดิ
แม่นเท่าดีใจกัน
ย่ำหมด
เฮียแห้งๆเอานี่
แมนแมน
เข้าใส่บารมีเพิ่น
ถึงถึงแม้ว่าคนสิถือหลายจังซี่ก็บ่เป็นหยัง
ดีใจค่ะค่ะงวดงวดที่งวดที่หา
กระแสขึ้นมาแล้ว
เขาจุดกระแสขึ้นมาได้
เนี่ย
เพราะว่าเพิ่นมา
โอ้ยลูกหลานไปนั่งไทย
โอ้ตรงเรามามาแบบสามตัวเลยนี่โอ้โห
โอ้ยโดนปังเลย
มาสามตัวตรงโอ้โหบ่บ่มีมือ
ต้องเป็นบ้า
ครับมันสุดยอดแล้ว
เมื่อเช้านี้แล้วว่าเก้าเก้าเก้าเจ็ดศูนย์น่ะบ่เอาบ่แม่ว่าซั่นบ่บ่เอาดอกอันนี้มันหลายใบโพดคันแม่นเอากระถือกันเลขใต้สามตัว
ไปลบมาเพิ่นได้ได้เงินมาตั้งหลายเขียนเพิ่นว่าสิให้ลูกให้หลาน
ได้เงินมาเกียรติ
ก้อนกับทะเบียนรถ
ได้เกียนหนึง
เรียนงบมาก
บาทรุ่นเพิ่นสิเอาใส่รถพี่ไอ้ไอ้สิบล้อบ่
เขามีทุนแล้วเขาแบบไข่เนี่ยบ่ได้ยาก
ที่ลูกบ้าน
แม่เนี่ยแม่เนี่ยเดิน
เคอรี่
รถเคอรี่น่ะ
ถอยเอาถอยเงินว่าโยมว่าเอาเงินมาถวาย
คนที่ถึกหลายบ่ฮู้
ถอยมาเราทำมาไอ้โยมมันว่า
จะนั่งอยู่นี่ล่ะ
ไปมาถวาย
เพราะว่าเราคุ้มเนาะ
ปูบอกว่าผู้ใดมาซื้อเลขน้ำตูบ่ได้เงินเด้อระวังสิ
พ่อได้ยังไหม
ระบาด
มาเนาะมามาเปิดประตูเงินไหล
บอกว่าให้ซื้อเน้นๆปกติลูกชาย
แม่นอยู่มื้อนั้นมาทำคลิป เมื่อนั้นมาทำคลิปตาแล้วว่า โอ้ฝันดีตัวนี้ว่าซั่นนิมิตดีตัวนี้ว่าซั่นตาแล้วว่าอยู่มื้อนั้นก็ลงคลิปไปแล้วล่ะ
นานแล้วเนาะ
คนสิเบิ่งคนสิคิดเบิ่งคลิปย้อนหลังสิคิดย้อนหลังนี่บัดนี้โอ้ยเพิ่นฝันคักเพิ่นฝันว่าเงินลังลงมาที่เขาเซอรี่มาส่ง
จ้าคือจังคือจังซุ่มมันอันที่ว่าแม่ก่อนสิเข้ามาแม่นบ่อันเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นไปเตือนมาแล้วมันบ่ว่าเฮ็ดออกอ้อมโพ้นเพิ่นแม่นบ่
จ้า
เฮ็ดออกออกอ้อมโพ้น
แม่ฝันบัดนี้คอยบัดฝันเต็มเดินผู้ใดมาก็ได้เจ้ามาเฮงเก็บ
ฝันแล้วก็เข้ามาบัดนี้ฝันแล้วก็เข้ามา
คันผู้ใดเขามาดูจังได
ลงไป
ที่เข้ามาในวัด
แต่ยังว่าผู้ใดบ่ซื้อก็สร้างเด้อฝันดีฝันดีก็ยังว่าอยู่บัดนี้แม่เองเลยว่าเจ็บเจ็บเจ็บเก้าแตะอีแม่ว่าซั่นเมื่อคืนนี้เอิ้นเราเข้ามาแล้วก็เลยไปได้หมื่นกว่าบาท
มันห่างๆ
กับได้ตัวนี้ล่ะได้อยู่นี่
ว่าว่าอยู่ว่า
แม่ขอบคุณเด้อ
เราเก็บของ
นางเมียดแม่ขอบคุณขอบคุณ
เก็บของแล้วเราเตรียมเมียเรา
มันมาโทษกระแสทั้งอื่นมันมาแหง
น้องให้
คันมาคันเห็นหมองนี่เป็นเปลี่ยนผู้เขามาก็ตกใจดิ
มาถล่มทลายผลมาสาม
แฮงคนนี่ก็แฮงบ่มาอยู่
แม่นเบ้าซื้อลิตูนแล้วจับใจลิตูนหมดบ้านเฮานี่คันมาคันเลียวเห็นนั่นโอ้ยบ่มีคนอีกแล้วเบ้ากับเราตลอดว่าบ่เสียถามเรา
บ้านนี้น่ะบ้านนี้น่ะแม่นี่ดีใจคือขั้นมานั่งอยู่นี่เพิ่นก็ดีใจแล้วเพิ่นก็บอกว่าเอิ้นลูกได้เด้อปลูกลูกได้เด้อยามคืนเพิ่นก็ได้มานั่งคุยนั่งหยังนำเพิ่นก็อุ่นใจแล้วก็เพิ่นก็อุ่นใจจังซี่แหม
แม่น
ครับ
บ่มีคลิปสอพระโชคก็มาตลอดครับพี่น้องมาตลอดมาคุยมาเรียนครับเหลือตน
โอ้ยสาธุดีใจน้ำเพิ่น
อันนี้ไม่ได้ส่งอันนี้ไปหาเราบ่อันของพระอาจารย์
ความสงสารทางวัดครับ
ส่งไปให้ใช่ไหมเราสิซื้อหลายเนาะ
ก็พอดีมื้อนี้ก็เป็นมื้อของวัดเข้าครับ เจ็ดเข้าครับตรงๆครับหาหาที่ไหนบ่บ่มีหรอกครับยากเกินอยู่ครับ
บ่เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาสามตัวได้ธรรมดา
ขอบคุณขอบคุณเบามากนะคะ
แสดงความดีใจกับพี่กับน้องผู้ใดผู้ส่ง
มื้อนี้มาไอ้หลัง หลังหวยออกเด้อค่ะ หลังหวยออกก็มาที่วัดบุรพารามมาวัดหลวงพี่โต้งนี่แหละค่ะ ไอ้แม่บายสีซุ่มแม่เพิ่นอยู่ที่วัดนี่พากันหมานทุกคนเด้อค่ะ แล้วมารุ่นลอตเตอรี่อยู่นี่ค่ะ แม่ป้ารัดเราก็ได้เลขท้ายสามตัวอีกใบหนึ่งเด้อค่ะ แล้วก็ ของเล่าอีกเกือบถือรางวัลที่หนึ่งห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ผิดตัวทั้งนาค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วไอ้พระอาจารย์เอ็นพระหลวงพี่โต้งเฮากะเราก็เว้าคักเว้านั่นอยู่ว่าแม่ซื้อบ่ละแม่แม่ซื้อบ่ละแม่ตลอด ก็ดีใจนำทุกคนที่ถูกในมือนี้เด้อค่ะ ถูกลอตเตอรี่ก็หลายใบค่ะก็แอดก็ถือแอดก็ได้น้ำเพิ่นอยู่ค่ะ แอดก็ได้คือกัน แอดมาทุกมือค่ะ บางมือก็มามือละสองเทื่อแต่ก็มาให้กำลังใจหลวงพี่ หลวงพี่เพิ่นก็ว่าไอ้เลขงวดนี้นี่เป็นตะเขาเพราะว่าเพิ่นฝันดีตลอด เพิ่นฝันว่ารถเคอรี่แล่นเข้ามาแล้วมาเปิดประตูออกเงินไหลเละๆๆลงมาว่าซั่นแล้วว่ามื้อเช้านี่สุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายหน้าที่สุดท้ายโค้งสุดท้ายสพศพาโชคกับนวลพารวยมาถึง แล้วก็นั่งถ่ายอยู่แล้วเนาะค่ะ แล้วนั่งถ่าว่าแม่คือนั่นมาแท้นั่งถ่ายอยู่แต่มื้อเช้านี่พอดีกับบ่ทันมันกับประมาณห้าโมงกว่าก็เลยไล่สดค่ะ ไล่สดออกเลยยานพี่น้องเฮาบ่เห็นห้าเจ็ดเก้าตรงๆค่ะมื้อเช้านี่คันผู้ใดเห็นผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งก็คือสิถือกน้ำกันเนาะค่ะ เพราะว่าเลขตัวนี้ซับ แต่ก่อนเราก็ให้มาอยู่แต่ว่ามันแห่งเป็นตัวซับแต่มื้อเช้านี่สิตรงๆเลยค่ะ สามตัวตรงๆเลย แต่ที่จริงตัวเลขตัวนี้เราก็ให้มาตั้งแต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าเราแห่งซับให้บ่ถืกมื้อเช้านี่ มื้อคืนนี่ปู่มา บอกตรงๆเลย คือ ห้าเจ็ดเก้าเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะก็ ดีใจเนาะค่ะ ถืกนำกันบ่น้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ได้นำบ่ คันโชคหมานก็ ขอแสดงความดีใจนำเนาะค่ะ คัน บ่ท่านได้ได้ได้ถือกะเอาไหมเนาะค่ะงวดหน้า งวดหน้า เพราะว่าคันได้เข้าจังซี่แล้วเลข เลขหลวงพี่โต้งนี่คันเข้าแล้วเพิ่นสิเข้าติดต่อค่ะ ค่ะก็รอเอางวดใหม่คันผู้บ่ทันได้ถือกเนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณที่บ่ถิ่มกันเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนถ้าถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อทางช่องสิได้หาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมใน มือต่อไปในขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ